สวัสดีค่ะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอเจ้า Toyota Yaris คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่แค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเอมมี่นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาชมตัวรถคันนี้นะคะ ว่ามีอะไรดีนะคะ แล้วทำไมรถคันนี้นะคะ ถึงเป็นรุ่นยอดนิยมในเพชรยนต์กันนะคะ ชมพร้อมกันเลยค่ะ อยู่ในส่วนของหน้ารถนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยดุมากเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเอมมี่นะคะพาไปชมด้านในตัวรถกันบ้างเลยนะคะ รถคันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เอ๊ มาส่วนในตัวรถกันบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะ ผ้าสีดำอย่างนี้เลยนะคะ ด้านในนี้สะอาดมาก รถใหม่วิ่งแค่สามหมื่นกว่าโลค่ะ เจ้าของเก่าเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะรถคันนี้ จะมีที่พักมือตรงนี้นะคะ ที่เก็บของค่ะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์ระบบอัตโนมัตินะคะ เครื่องเล่นนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ กระจกข้างนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ รถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังบ้างนะคะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเฉี่ยวมาก หรูหราหมาเห่ามากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราได้มาอยู่ในส่วนของห้องตัวเครื่องแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ประหยัดน้ำมันมากนะคะ ขับขี่บนท้องถนนในกรุงเทพเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าไม่กินน้ำมันอย่างแน่นอนค่ะ ทุกอย่างนะคะ ยังคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ ตามมกนะคะจากโรงงาน ยังไม่มีการถูกแกะ แต่อย่างใดนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ซีลทุกอย่างนะคะ ยังคงสภาพเดิมนะคะ ไม่มีการแกะแต่อย่างใดค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ รถคันนี้นะคะ ถูกวิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง รับประกันเลยนะคะ ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย สติกเกอร์จากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะให้ดูน็อตค่ะ นี่น็อตยังไม่ถูกการไขแต่อย่างใดนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่มีถูกชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อแต่งเป็นสีอย่างแน่นอนค่ะ รถคันนี้นะคะ รับประกันเลยนะคะ ว่าเป็นรถเดิมบ้านๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Toyota Yaris นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ หรือสนใจนะคะ เข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า เลยมา ยี่สิบ เมตรนะคะ บริษัทเพชรยนต์ค่ะ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ วันนี้เอมี่เพชรยนต์นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ